วันนี้เชฟกระทะหลุดมีกล้วยบวชชีมาฝากเพื่อนๆค่ะ กล้วยอวบๆได้มาจากบ้านสวนฟาร์มสุขค่ะเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้าเหลือเยอะค่ะกินไม่ทัน เดี๋ยวเราเอาไปทำกล้วยบวชชีกันดีกว่า ไปค่ะเพื่อนๆ ใส่กะทิลงไปให้หมดกล่องเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กะทิเดือดแล้วเติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตั้งไฟให้เดือดแล้วนำกล้วยใส่ลงไปค่ะ กล้วยน้ำว้านี่แช่น้ำปูนใสไว้แล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มต่อไปจนน้ำกะทิซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยเลยค่ะ การที่เรานำกล้วยน้ำว้าไปแช่น้ำปูนใสจะทำให้กล้วยเราไม่เละนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวานจ้า เคี่ยวต่อไปเลยค่ะ เพื่อนๆตักฟองออกด้วยนะคะ ดูดี ไขมันทั้งนั้นเลยอะ มาค่ะเพื่อนๆเอาถ้วยมา แวะมากินกล้วยบวชชีกันก่อนแล้วค่อยไปสู้ชีวิตกันต่อค่ะ